สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่าน ครับวันนี้ก็ มาดูนะครับเป็นสูตร เลขวิ่งบนนะครับกันอีกสักสูตรหนึ่งนะครับซึ่ง สูตรนี้ในงวดที่แล้วนะครับก็ วิ่งนะครับเข้าต่อเนื่องเป็น งวดที่27นะครับสูตรนี้ก็มีสถิติเดินดีนะครับอยู่ที่27งวดรวดเลยนะครับ ก็เป็น ข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการคำนวณนะครับสูตรหวยรัฐบาล จะได้มีนะครับข้อมูลในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเอง ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนความน่าจะเป็น ของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนำไปวิเคราะห์พิจารณา เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรไม่มีสูตรไหนนะครับที่จะเดินดีไปตลอดดังนั้นเพื่อนๆทุกท่านนำไปวิเคราะห์พิจารณาเลือกตัดสินใจ และก็นำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับมาดูที่มาสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้ตั้งแต่เริ่มเดินนะครับและก็มางวดล่าสุดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูสูตรและก็วิธีในการคำนวณนะครับสูตรนี้ เป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับระยะยาว2ตัวนะครับสถิติอยู่ที่27งวดรวดนะครับเริ่มเดินในงวดรางวัลเลขท้าย3ตัวบน661นั่นเองนะครับ สูตรและก็วิธีการคำนวณนั้นใช้หลักแสนจำนวน2ครั้งนะครับ หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1จำนวน4ครั้งนั่นเองนะครับจะมีตัวเลขที่บวกกัน มากกว่า1ครั้งนะครับเป็นหลักแสน5บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ10นะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0 4บวกกันนะครับ2ครั้งโทษที4ครั้งนะครับ4 4 16เอาผลเฉพาะนะครับหลักหน่วยเลข6จากนั้นก็เอาผลนะครับมาบวกร่วมกันก็จะได้ งวดแรกนะครับผลบวกกัน0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 5บวก4ได้เท่ากับ9นะครับ9บวก6ได้เท่ากับ15จากนั้นบวกด้วย1คงที่ก็จะได้เท่ากับ6นะครับ งวดแรกรางวัลเลขท้าย3ตัวบน661เข้าที่เลข6หลักร้อยหลัก10บนถูกเป็นงวดแรกงวดที่1งวดที่2 8บวก6ได้14 14บวก6ได้ 20 20บวก6ได้26 26บวก8ได้34 34บวก0ได้เท่ากับ34 4บวก1คงที่ได้5รางวัลเลขท้าย3ตัวบน994เข้าที่เลข4หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่2งวดที่3 2บวก9ได้11 11บวก4ได้15 15บวก9ได้24 24บวก3ได้27 27บวก2ได้เท่ากับ29 9บวก1คงที่ได้เท่ากับ10เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0รางวัลเลขท้าย3ตัวบน303เข้าที่เลข0หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่3ทีนี้มาดู4งวดล่าสุดกันเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ4งวดล่าสุดนะครับ1 2 3 4เริ่มที่นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ037นะครับ6บวก7ได้13 13บวก8ได้21 21บวก0ได้21 21บวก2ได้23 23บวก6ได้เท่ากับ29นะครับบวกด้วย1คงที่ได้เท่ากับ10ก็จะได้นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ037เข้าที่เลข0หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่24นะครับ งวดต่อมานะครับจะเป็นงวดที่25 0บวก3ได้เท่ากับ3 3บวก5ได้เท่ากับ8 8บวก5ได้เท่ากับ13 13บวก8ได้เท่ากับ21 21บวก0ได้เท่ากับ21เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข1จากนั้นบวกด้วย1คงที่นะครับ1บวก1ได้เท่ากับ2รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก7 6 1เข้าที่เลข1หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่25งวดต่อมานะครับเป็นงวดที่26ผลบวก0บวก6ได้เท่ากับ6 6บวก7ได้13 13บวก4ได้17 17บวก8ได้เท่ากับ25 25บวก6ได้เท่ากับ31ได้1จากนั้นบวก1คงที่ได้เท่ากับ2รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก2 5 8เข้าที่เลข2หลักร้อยบนนะครับถูกเป็น งวดที่26นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ 2 3 5นะครับ2 3 5เนาะรางวัลเลขท้าย3ตัวบน2 3 5นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้นะครับงวดที่27นะ0นะครับบวก5ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4ได้เท่ากับ11 11บวก0ได้11 11บวก2ได้เท่ากับ13บวก1คงที่ได้เท่ากับ4นะครับงวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้าย3ตัวบน2 3 5นะครับ2 3 5เข้าไปที่หลัก10นะครับในงวดนี้สำหรับสูตรนี้ก็คือ3นะครับ ก็ถูกต่อเนื่องกันไปเป็นงวดที่27งวดที่แล้วนะครับได้3กับ4นะครับถ้าเราไปชนนะครับกับเลขนะมหัศจรรย์นะครับก็จะได้37 38 39เนาะ47 48 49นะครับถ้าเอาไปซื้อบนล่างนะครับ ซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบนล่างนะครับก็จะได้2ตัวล่าง83นะครับนะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับจะเป็นเลขอะไร ผลรางวัลที่1นะครับ6 3 9 2 3 5 6 3 9 2 3 5รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง83รางวัลเลขหน้าครั้งที่1 0 9 7รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 4 7 6มามาร์กตำแหน่งที่จะบวกกันนะครับ ใช้หลักแสนนะครับจำนวน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 4ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการบวกง่ายนะครับให้บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้ง6บวก6ได้12นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข2 7บวกกัน4ครั้งนะครับ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข8จากนั้นนำมาบวกรวมกันนะครับก็จะได้เท่ากับ2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก9ได้17 17บวก7ได้24 24บวก8ได้เท่ากับ32นะครับวันนี้ได้2บวก1คงที่ได้3นะครับทีนี้สูตรที่ลงข้อมูลไปเมื่อวานเป็น1นะครับนะ ถ้ามาคู่โต๊ดนะครับ1 1 2 3นะครับเดี๋ยวไปจับชนกับ789กันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปลองดูกันครับ ครับเมื่อวานวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ได้1นะครับเรามาจับคู่กันกับ789นะครับก็จะได้71 81 91นะครับ17 18 19นะ ดังนั้นนะครับเลขเด่นนะในงวดนี้นะครับเริ่มจาก สูตรวิ่งตัวเดียว3นะครับสูตรวิ่ง2ตัวเป็น2กับ3นะครับก็จะได้เลขเด่นมา1 2 3นะครับ ชนด้วยเลขมหัศจรรย์7 8 9นะครับถ้ามาคู่โต๊ดนะครับนะ ถ้ามาคู่โต๊ด1นะครับอาจจะเด่นที่หลักร้อยนะครับจะได้1 2 7นะครับ1 2 8 1 2 9นะครับ1 3 7 1 3 8 1 3 9นะครับจะได้คู่โต๊ดบนนะครับ6ชุด ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็มาจับชุดนะครับ3ตัวบนนะถ้า1 2 3นะครับมีสูตรใดสูตร1หลุดนะครับสูตร1เข้านะครับ ก็จะได้นะครับ เน้นไปเลยนะครับ3ตัวบนนะครับ1 7 1 8 1 9ไม่ปักหลักนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับแบบไม่ปักหลักนะและก็จะเป็นนะครับ2 7 2 8 29นะครับแล้วก็3 7 3 8 3 9นะครับถ้า โชคไม่ร้ายจนเกินไปนะครับน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ3ตัวบนนะครับถ้ามาเฮงนะครับสูตรที่1สูตรที่2วิ่งนะครับ สูตรวิ่งนะครับ2สูตรนี้มานะครับและก็โชคดีนะครับ7 8 9เลขมหัศจรรย์นะครับในงวดนี้ติดบนนะครับนะ เราจะได้นะครับคู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบน6ชุดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับไปหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับไว้ล่วงหน้าเลยนะครับคู่โต๊ดบนนะครับส่วน3ตัวบนนะครับจะเป็น9ชุดนี้นะครับ9ชุดนี้นะครับหาซื้อไปกับนะครับยังไม่ปักหลักนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน หรือท่านจะรอดูนะครับสูตรเลขปักหลักกันก่อนก็ได้นะครับเตรียมไว้นะครับจดไว้เซฟไว้นะครับนะ17 18 19 27 28 29แล้วก็37 38 39นะครับถ้า คาดการณ์ว่า1มา หลักร้อยนะครับก็1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 3 7 1 3 8 1 3 9นะครับถ้าคาดการณ์ว่า7 8 9ไปอยู่ที่ล่างนะครับเดี๋ยวรอหาสูตรอีกนะครับมาประกบกันดูนะครับ วันนี้ก็คงจะจบข้อมูลนะครับคร่าวๆไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ